Quang minh dương đan biện pháp gia thác rung hòa chủ ba đăng đa la
คืองานทิ้งกระจาดเนี่ยมันเป็นงานที่พูดง่ายๆครับมันเป็นการแจกทานนะครับพิธีทิ้งกระจาดเนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลก็คือการแจกทานนั่นเองแต่ อาตมาเนี่ย ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในเถรวาทคือที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยก็มีพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์กวนอิม อยู่ประดิษฐานแกะด้วยไม้ตะเคียนสูงประมาณหกเมตรสามสิบเซนน่ะ นะครับแล้วก็อยู่ในวัดไผ่ล้อมของเราแห่งนี้ นะครับก็เป็นสาเหตุเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านดลจิตดลใจให้ ทำพิธีทิ้งกระจาดมันก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ตอนแรกก็คิดว่าไอการทิ้งกระจาดเนี่ย ทำไมจะต้องมีพิธี ที่พระสงฆ์จีนอนัมนิกายมาสวดเรามาตั้งโต๊ะแล้วก็แจกของเลยก็จบแล้วไม่มีอะไรแต่นี่อ๋อก็เลยศึกษาดูการทำพิธีนั้นมันเปรียบเสมือนพิธีกงเต็กเลย
อ่า
ก็คือทำให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว สัมภเวสีทั้งหลายวิญญาณที่เล่ร่อนทั้งหลายนะครับจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้นั่นเองถึงได้จัดพิธีขึ้นมาเขาเรียกพิธีทิ้งกระจาด ก็จะคือการทำบุญให้ทั้งคนตาย แล้วก็คนเป็น คนตายก็จะมีพิธีสวดทำพิธีการเอ่อทำบุญทำกุศลไถ่ชีวิตอะไรต่างๆนานานั่นคือทำให้คนตาย แล้วคนเป็นเนี่ยก็คือแจก ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยให้แก่ผู้ยากไร้ นี่คืองานที่พออาตมาเห็นแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เกิด อยากทำและเป็นบุญมหาศาล และทุกคนศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนั้นเข้ามาร่วมในการสร้างบุญกับอาตมาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนที่ท่านเห็นปรากฏทางภาพนะนั่นเองคนประมาณ หกพัน คนได้ไหมครับได้รับของแจกกันหมดเลยนะ ได้รับของแจกได้รับปัจจัย ถึงแม้มันจะไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังพอที่ยังไปช่วยเหลือ คิดสภาพเขามาสิบคน ได้ทั้งสิบคนสิบคนก็ได้สิบถุงสิบชุดเงินก็ได้สิบคน เนี่ยมันก็ได้เยอะคือกติกาของวัดไผ่ล้อมที่แจกกับทุกคนทุกคนจะมาแล้วก็จะได้หมดไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงต่างๆนานาเราก็จะแจกให้ถือว่านับว่าเป็นหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนนั่นเองแล้วมันทำให้เกิดความสุขใจ นี่พิธีทิ้งกระจาดนั้นถึงได้บอกว่าได้บุญสองอย่าง ได้บุญที่ทำให้กับคนตายไปแล้ว วิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสีทั้งหลายก็ต้องการที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี่ตามหลักความเชื่อนะครับแล้วก็ที่เห็นชัดเจนกับตาเราก็คือคนที่เป็นอยู่ยังได้มีโอกาสได้รับทานที่เราแจกไปนั้นเพื่อจะนำไปประทังชีวิตในการที่จะดำเนินชีวิตสืบต่อไปอย่างน้อยๆก็คือการให้ให้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์เนี่ยให้สิ่งของให้กับคน คนที่รับไปเนี่ยเขาดีใจเป็นที่สุดแล้ว นั่นเองนี่คือสิ่งที่อาตมาทำมาเนี่ยแล้วมันเกิดความสุขใจแล้วเชื่อหรือไม่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนไม่มาตะเกียกตะกายแล้วก็คอยแย่งกันอะไรไม่มีทุกคนมาแล้วก็มาเข้าแถวเรียงกันเตรียมตัว ที่จะรับของนี้กลับไปนั่นเอง เพราะนั้นนี่เขาเรียกว่าพิธีทิ้งขจาดนั่นเองบุญไม่มีขายอยากได้เราต้องทำเอง ทำด้วยกายด้วยวาจาแล้วก็ใจที่สุจริตก็คือบริสุทธิ์ใจในการทำ ผลลัพธ์ที่ได้เห็นผลทันตาเดี๋ยวนั้นเลย คืออะไร คือความสุขใจเพราะนั้นอาตมาภาพจะทำสร้างบุญสร้างกุศลโดยเฉพาะคำว่าสาธารณสงเคราะห์กับศึกษาสงเคราะห์ ที่อาตมาภาพนั้นพึงกระทำอยู่นั้นจะทำไปตลอดชีวิตตราบที่ยังมีลมหายใจแล้วก็ลาลับโลกนี้ไปนั่นเองก็ถึงได้บอกว่าอยากจะฝากบอกกับญาติโยมว่า บุญไม่มีขายอยากได้เราต้องทำเองทำด้วยกายด้วยวาจาแล้วก็ด้วยใจที่สุจริตผลลัพธ์ท่านได้รับผลเดี๋ยวนั้นเลย ก็คือความสุขใจนั่นเองขอเจริญพร
สนับสนุนรายการโดยห้องอาหารเพรสซิเดนท์ไทย เมืองพาซาดีนา